โอเคคุณนะต่อไปท่านผู้ชมก็รอวินาทีนี้มานานใช่ไหมล่ะคนดูนะเออวินาทีนี้ตัวละครใหม่จากเซนไซย่าคนดูเออ
เฮ้ยจะซื้อ Robux ร้านไหนดีอ่ะไปร้านนั้นก็โดนเกรียนไปร้านนี้ก็โดนโกงอ่ะเราไว้ใจร้านไหนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยเหมือนมีคนต้องการ Robux ใช่ไหมงั้นกูแนะนำร้านนี้เลยน้องรัก ร้าน Bubble Shop บริการกด game pass rate แปดไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการขาย Robux ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไอ ดี Pass แบบเซิร์ฟเวอร์แบบกลุ่มก็มีนะครับผมนะ บริการถูกและย่อมเยาขนาดนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วมา ถ้าโง่ไม่ใช้บริการร้าน Bubble Shop ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะอ่ะเช้าวันนี้คือศพให้ด้วยเอ้า ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
เอาแล้วครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะไม่ว่าจะรับชมอยู่รับคม ไม่ว่าจะรับชมอยู่ที่ดาวอังคารดาวเนปจูนดาวพฤหัสหรือว่าดาวฤกษ์ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะอ่ะต้นคลิปมาลิ้นก็พันซะแล้วนะเออคุณดูนะอ่ะวันนี้ผมจะมาทำการสปอยตัวใหม่ใน All Star Tower Defense นะเว้ยคุณนะอ่ะมันอาจจะมาก็ได้คุณดูแต่ว่าผมว่าตัวนี้มันมาแน่นอนแต่ว่าอาจจะมาในอัปเดตไหนที่คือผมไม่แน่ใจในเวลาคุณดูนะเพราะว่าทาง teaser ทางแอดมินทางไอ้ฟูดอ่ะมันทำการปั้นโมเดลกับปั้น skill เลยเว้ยว่าตัวเนี้ยอาจจะมาไม่ใช่อาจจะมาหรอกมันมาแน่ๆแต่ว่าในอัปเดตไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจผมนะโอเคเรามาเริ่มดูสปอยแรกเลยโอเคผมทำการคลิกลิงก์ปั๊บมันก็ขึ้นตรงนี้ผมนะตัวแรกครับนะเป็นฟูจิมารุเลสุกะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคือเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูเลยว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะคุณนะก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรู้ว่าเอ้ยมันมาจากเรื่องอะไรมันเป็นตัวพระพระเอกหรือว่าพระรองก็บอกผมได้เลยนะคุณอ่ะ skill แรกเหมือนจะเป็นการปล่อยอะไรอะลำแสงโอ้โหโคตรเท่แล้วมีสัญลักษณ์ที่มือด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ยวาจาคำสาปโบนี่ไม่ใช่โอ้โห เย้นี่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะคุณนะเหมือนมีปืนอยู่ในมือแต่ก็ไม่ใช่โอเคคุณดูนะท่าที่สองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหมือนมันจะมี cutscene ด้วยปะไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวนะคุณดูนะโอเคก็ดูต่อไป second skill แล้วนะ skill ที่สองคือจะเป็นเหมือนการอะไรอะเรียก stand เหรอไม่ใช่มันไม่ใช่ในเรื่องโจโจ้ด้วยคือตัวอะไรวะ เนี่ยเหมือนแบบอะไรเหมือนใน Zero Two เลยคุณดูแต่ว่ามันไม่ใช่นะคุณนะอ่ะเหมือนจะเป็นการแบบเรียกอะไรวะเหมือนหุ่นยนต์อะคุณดูเออเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่านะเออเนี่ยเป็นงี้เลยคุณดูเออเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใหม่ ปึ๊บ เย็ดเค เออโคตรเท่หืมค่อนข้างที่จะเท่เลยนะเว้ยนะคนดูแบบถามเรื่องความแรงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงหรือเปล่าเพราะว่าคือมันปล่อยมาแค่แบบโมเดลกับ skill ไงคุณดูนะเรื่อง damage อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเว้ยนะคนดูนะเออเหมือนโอเคก็ถ้าจะมีประมาณนี้นะเว้ยนะคนดูนะอ่ะ โอเคโอเคคุณดูถ้ามีอยู่สองท่าแต่ว่าเป็นท่าทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเว้ยนะคุณดูนะอาจจะมีท่าประมาณแบบสิบถึงสิบห้าท่าก็ได้แต่ว่าคือผมแบบเอออันนี้มันปล่อยมาแค่ teaser ไงคุณดูนะมันปล่อยมาแค่ teaser แค่นั้นแหละคุณดูนะก็แค่นี้เลยผมนะอาจจะมีท่าเยอะกว่านั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นแค่สอง skill แบบให้ท่านผู้ชมมาดูกันเล่นๆเฉยๆโอเคคุณดูนะต่อไปท่านผู้ชมก็รอวินาทีนี้มานานใช่ไหมล่ะคุณดูนะเออวินาทีนี้ตัวละครใหม่จากเซนไซย่าคุณดูเออ โคตรเท่ Who is it you ask นี่คือใคร คุณลองทายดูซิ นี่คืออ่าเหมือนมันจะเป็นแบบดาวหรือว่าจักรวาลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณดูแล้วก็เป็นมีอะไรกลมๆอยู่ตรงกลางเหมือนจะเป็น ยู เอฟ โอ หรือว่าอะไรสักอย่างเลยนะคุณดูนะอ่ะซึ่งผมได้ทำการไปดูคอมเมนต์จากคนนี้น่าจะเป็น top comment นั่นแหละนะคุณดูอ่ะคนนี้คนนี้บอกว่าเซนไซย่าหรือว่าคือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามาจากเรื่องเซนไซย่าแน่นอน คือตัวเนี้ยมามาจากเรื่องเซนไซย่าแน่นอนแล้วมันก็ต้องเข้าเกมแน่นอนแต่ว่ามาในเกมตอนไหนยังไม่แน่ใจนะไม่นะคุณดูอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแปลภาษาเพื่อความชัดเจนให้คุณดูแบบฟังแบบไอ้ไอ้มันพูดอะไรว่ามึงพูดไม่รู้เรื่องแต่พูดแม่งซะเร็วเลยโอ้โหอ่ะทำการแปลภาษามันนะอ่ะประมาณว่าเซนไซย่าจะเข้ามาในเกมฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอัศวินแห่งจักราศีและเกี่ยวข้องกับการค้นพบและจริงๆแล้วฉันอยากเห็นอัศวินแห่งจักราศีในเกมอืมผมว่าก็มีส่วนนะนะครับเราเพราะว่าเซนไซย่าเนี่ยเป็นการ์ตูนยุค เก้าสิบ แปดสิบ คือแบบเป็นการ์ตูนโคตรเก่าแบบแบบเป็นการ์ตูนแบบเก่ามากคือดูกับการที่ไอ้ฟุตมันจะเอาแบบการ์ตูนเช่นแบบอะไรว่าเซนไซย่ามารีเมคใหม่ reback ใหม่ผมว่าค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆก็โอ้โหยอมใจไอ้ฟุตเลยว่าแบบโอ้โหโคตรโหดนะครับคุณดูนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการสปอยอัปเดตเล็กๆน้อยๆโอเคคุณดูก็จะมีแบบเออคนแบบพูดว่าอาจจะเป็นตัวนั้นบ้างบีบ้างบีเบอร์เซเบอร์บ้างคุณดูนะอ่ะเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเซเบอร์อาร์เรเดี๋ยวคุณดูนะขออนุญาตดูตัวนี้ก่อนนะคุณดูนะอ่ะโอเคคุณดูตัวนี้ตัวอะไรอุ้ยเซซาเบอร์อันเตอร์คุณดูนะอันนี้น่าจะเป็นร่างวิวัฒนาการจากเซเบอร์ใช่ใช่ป่ะคุณดูใช่ป่ะใช่ป่ะมันมาจากเรื่องอันนี้เออใช่ใช่ซีโร่ไม่ใช่ซีโร่เซเบอร์คุณดูนะอาจจะเป็นเซเบอร์หกดาวก็ได้นะเว้ยคุณดูนะเออมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเซเบอร์หกดาวแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็นเซนไซย่ามากกว่าเพราะว่าไอ้เซเบอร์เนี่ยผมไม่ได้ดูแบบเรื่องเฟสซีโร่หรือว่าดูเรื่องอันนี้เลยเรื่องเฟสคือผมไม่ได้ดูเลยนะไม่นะคุณดูแล้วก็ยังไงก็ตามผมขออนุญาตฟันธงก่อนเลยว่ามันคือตัวจากเซนไซย่าแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นพระเอกพระรองหรือว่าตังเอกอะไรก็ยังไม่แน่ใจผมนะคนดูนะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอัปเดตนี้นะผมนะอ่ะคุณดูครับถ้าเกิดเวลากันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดทั้งหมดให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้หมอคุณดูนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเออลาก่อนครับผมไป